โปรแกรม Hermit's Head นะคะ จะเป็นศาสตร์การนวดแบบ India Head เราใช้ซีรั่มบำรุงรากผม แล้วก็มีสารสกัดจากโสมต่างๆ นอกจากนั้นเรายังใช้อโรมาของทานนะคะ ในการนวดตัวเพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย แล้วก็เพิ่มเลือดลมการหมุนเวียนต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในยุคปัจจุบันอะเรารับความเครียดไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองควันบุหรี่ อันนี้เป็นปัจจัยภายนอก แต่ปัจจัยภายในอะเวลาเรานั่งหน้าคอมหรือว่านั่งท่าใดท่าหนึ่งนานๆเนี่ยเราจะเกิดการยึดการเกิดพังผืดต่างๆ และเส้นก็ตึง เวลาเส้นตึงอะค่ะ มันจะเป็นที่มาของไมเกรนเป็นที่มาของการแบบเป็นออฟฟิศซินโดรมต่างๆ การนวดโปรแกรม Hermit's Head นี่แหละค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของคลายความเครียด ป้องกันพวกออฟฟิศซินโดรมและผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยเส้นผมที่ขึ้นใหม่อะจะค่อนข้างแข็งแรงขึ้น